นางพญาเสือโคร่ง เนี่ยต้น ดอกจะเป็นสีชมพูอ่อน เขามีหลายสีนะ ชมพูชมพูอ่อนอ่านี่ขาว ขาวพันขาว พัน เริ่มออกดอกแล้วเดือนเนี้ยมีนา ต้นปีเนี่ย อ่าผ่อนคลายหน่อย ถ่ายเกษตรนะ ผ่อนคลาย ดอกนางพญา เสือโคร่ง สินค้าเกษตรก็ อันนี้ก็ราคานำขึ้นมาแล้ว อย่างอ้อยก็ นำกันไป ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก็อยู่ เจ็ดแปดบาทก็ อ่าตันหนึ่งก็ หลายบาทเหมือนกันเนาะ บาท ที่ กำลังปลูกตอนนี้ก็ มัน มันสำปะหลัง ก็ราคาก็อยู่สามบาทห้าสิบก็ กำลังนิยม เกษตรกรก็กำลัง กำลังจะ ลงแล้วตอนนี้ ทั้งปลูก ใช้ระบบน้ำใช้ น้ำช่วย เกษตรกรช่วงนี้ ราคานำมาแล้วสินค้าเกษตร ผ่อนคลายนิดหนึ่งเนาะดอก อ่า เนี่ยนางพญาเสือโคร่ง จะขึ้นอย่างเงี้ย ต้นเป็นแถว ฤดูแรก ของปีออกดอกอย่างเงี้ย พญาเสือโคร่ง สินค้าเกษตรก็ติดตามต่อไป นะ ก็คงจะมีนะ ราคามา